ใครจะไปคิดว่าแม่ค้าขายส้มตำจะพลิกชีวิตมาเป็นชาวสวนได้ แหมชีวิตของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างสิคะ จริงๆแล้วเนี่ยเห็นส้มตำป้าแดงอร่อยอร่อยแบบนี้เขามีเคล็ดลับความอร่อยนะคะ
มาใส่ผักชนบเยอะใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ไว้ก็ว่าไปป้าแดงล้อเล่น เพราะนี่ตั้งหาก วัตถุดิบสดใหม่จากสวนผักของป้าแดงเอง ผักผลไม้คุณภาพ มะเขือเทศแต่ละลูก มะละกอแต่ละเส้น คัดสรรมาอย่างดีทั้งนั้น มาตรฐานแดง GO ยุงไม่ให้ไต่แมลงไม่ให้ตอมหนอนไม่ให้ขึ้น เพราะว่าป้าแดงฉีดยาฆ่าแมลงเยอะยังไงล่ะยอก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  แต่ว่าส่วนที่ป้าแดงมีมันยังไม่พอใจป้าแดงนะสิ สวนข้างบ้านเขามีดอกบัวสวยๆอันเบิ่มๆแล้วไอ้คนอย่างเรามันก็อิจฉาตาร้อนไง เดี๋ยวก็ขโมยซะให้เข็ดเลยล่อหน้าล่อตาขนาดนี้ แล้วเรื่องอะไรที่เราจะต้องยอมล่ะ ปลูกสู้ให้เต็มสวนไปเลยสิคะ และวันนี้ป้าแดงก็ได้ทำการเติม Robux มาประมาณ 9,000 กว่า Robux เพื่อจะมาสุ่มเมล็ดมาปลูกสวนใหม่ มีเท่าไหร่เอามาให้หมด จัดมาป้าแดงใส่บ่ยั่น ต่อไปนี้ป้าแดงจะกลายเป็นโนหนึ่งแห่งการปลูกผักในวงการโรบอคด้วยพลังแห่ง Robux ไม่มีใครสามารถมาเทียบเทียมป้าแดงได้ทุกคนคอยดูได้เลย <laughs> พลังแห่ง Robux นี่มันช่างหอมหวานซะจริง และวันนี้ป้าแดงไม่ได้มาคนเดียว เรายังมีนามิเซะและอานอตมาเป็นกำลังใจในการสุ่มอีกด้วย ถ้าพร้อมรับชมกันแล้ว ให้พูด 1 2 ไข่โปะเป็นการเริ่มสุ่มค่ะ Let's go มาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะมาสุ่มเมล็ดกัน โอเคไหม วันเนี้ยเราจะสุ่ม 2 แพ็คก็คือแพ็ค Exotic Seed Pack ที่มีมะละกอ มีกล้วย มีสวรส แล้วก็มีโซแพนแล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ไม่ทราบจริงๆว่ามันคืออะไร เพราะยังไม่เคยเห็น แล้วก็เราก็จะมีสุ่ม Premium Pack อีกอันหนึ่ง ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะครับ
เย
Premium Pack จะมี cranberry durian eggplant lotus แล้วก็
้
Venus flytrap แล้วก็ rainbow sack ที่มันเป็นปริศนา จริงๆ เนี่ยป้าแดงเคยสุ่มมาแล้ว 2 แพ็คเลยประมาณ 3,000 Robux ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็เกลือ
มันประมาณ 1,700 1,700คูณ2เท่ากับเท่าไหร่นะ
1,700 เหลือ3,400
3,400
3,400 Robux ใช่วุนาวิเศษเก่งมาก คือสุ่มไปแล้วเว้ยแล้วก็ไม่ได้ไอ้เมล็ดอะไรสักอย่างเลยได้แต่แบบพวกเมล็ดธรรมดา วันนี้เราจะไม่ยอมค่ะ มาเราเริ่มกันที่แพ็คพรีเมียมกันเลยดีกว่า มาเลยค่ะ จัดไป 1,699 Robux ของเรา Let's go
Let's go.
อันหนึ่งมา พร้อมหรือยังอันนี้พิเศษขอดวงหน่อย
สาธุ
<laughs> อันน็อตขอดวงหน่อยอันน็อต
สาธุ
ตึง มาชิ้นแรก
มายัง
ดูเรียน
มาแล้ว
ทุเรียนฉ่ำทุเรียนฉ่ำมีแล้วค่ะที่บ้านมีประมาณ5ต้นได้แล้วเนาะมา ไม่เป็นไร อันที่สองมันต้องออกแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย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 
อุ้ย เฮ้ย
死んでいる。
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆ
เฮ้ยเอาดีๆ
เวอร์
และอันที่สองมันออกจริงไงนะพี่เส
มันกี่เปอร์เซ็นต์วะละ 0.5
0.5 นะพี่เส 0.5% ออก
ออกได้ไงวะเนี่ย
1 ใน 200
มาเดี๋ยวเราสุ่มต่อเราเหลืออีกประมาณ9อันมาอันต่อไป
โอ้ มาอีกชัวร์
เวอร์
อุ้ยตื่นเต้นเลยใจสั่นเลยอะมาแคนเบอรี่ไม่เป็นไรหัวใจชุ่มมากออกรอบที่สอง ค่ะทุเรียนอีกแล้ว
เอมาทำไม
ไปอันต่อไป
ดูยังไม่หมด
Eggplant อันนี้ถือว่าปกติ
เอ็กแพน
มิติ
อันนี้มีละติข้อต่อไปค่ะ แคนเบอรี่อีกแล้วค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่รู้สึกชุ่มฉ่ำแล้วเราได้ rainbow sack มาอันหนึ่งจริงๆในใจอะอยากได้โลตัส
เวง
ค่ะ mythical ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
โหลด
ค่ะ บ้านจะเป็นฟาร์มทุเรียนอยู่แล้วค่ะ มาต่อไป
หมอนทอง
แคนเบอรี่ หมดหรือยัง
ชัวร์ 100%
แคนเบอรี่อีกแล้ว อ่ะแพ็คพรีเมียมอันสุดท้าย
Let's go
let's go
อ่าวู้มาทำไม
โอ้
Let's go
เซ็งว่ะ
โอ้
ไป
สิ่ง
มันคืออะไรอ่ะอันที่เราเปิดได้เมื่อกี้ rainbow cranberry เหรอใช่ไหมอันนี้เหรอ
แคนเบอรี่ใช่ใช่ใช่
คือเมื่อกี้เราสุ่มได้อันนี้เหรอ
ใช่เราส่งได้แคนเบอรี่
อ๋อคือ 0.5% คือมันเอาผลไม้ในนี้อ๋อมันเป็นคนโอ้
ไหนขอของในนี้หมดเลยเนี่ย ใช่
แสดงว่ามันเกลือนะใช่ไหม
เกลือใช่
โอ้โหแคนเบอรี่ลุงว่ะพี่ชายไปเราไม่ย่อท้อมาเรามาต่อกันที่
โอ้
Exotic Seed Pack ราคาเท่ากันเลย10 แพ็ค
ที
จัดไป
่
1,699 โรบัค
Let's go
เป็นกู
ดวงมาโอมนะโมนะโมนะโมสาธุ ไปปึ้งอันุแรก
สาธ
บันแน่แน่ กล้วยค่ะกล้วยมีแล้วกล้วยป้าแดงมีแล้วมาอันต่อไป
แพชชั่นมาแพชชั่นโอ้ย
พาพายาพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำอันนี้มีแล้วป้าแดงมีแล้วเหมือนกัน ขอให้ออกตัวละแลโอ้ กล้วยอีกแล้ว
กล้วย
ด้วยแทบจะเลี้ยงลิงได้แล้ว
ปลูกกล้วยก็จะเป็นลิงแล้วค่ะจริง อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เออเคิร์ดพุทโอ้ยเคิร์ดพุทเกือบแล้ว
เกมเป็นรักแดงทำไมเกมเป็นรักแดงคะ เกือบได้แล้ว
ดีไว้
เอาดี
อะ มา โอ้
นี่
กล้วยอีกแล้วว่ะ
เลี้ยงลิงได้กี่ตัวแล้วไม่รู้
เบง
Passion
อาจารย์แป๊บนึง โทรศัพท์ดัง
Passion Fruit
ไป let's go
นาฬิกาปลุกดัง
โอ้ ปาปายาอีกแล้ววะ
ที่ แดงแดงพลาง
โอ้มันจะมีหวังไหมเลยกี่อันเหลือสามอันต้องออกแล้ว
ต้องมาแน่นอน <coughs>
โอ้
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
จะเป็นสวนมะละกออยู่แล้วโอ้โห
โอ้ my god
โอ้โห my god
นี่เลี้ยงลิงได้อีกตัวเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยไม่ <laughs> Passion Fruit
หมด หมด หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งกินแต่เหล้าขาว แล้วคิดว่าคนอย่างป้าแดงจะยอมเหรอคะ
เออ
ยอมไหม จัดไปอีกแพ็คไปทุกคน
โอ้
1,699 Robux กับ Exotic Seed Pack มาเลย let's go จาก 9,000 Robux ตอนนี้เหลือ 4,000 ลบไปอีก 1,700 ซึ่ง
มีโกอี
แสบ
ลบ 5,000 บาท
5,000 มาลุยกันต่อ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะรอบเนี้ย
ไปโลด มาแน่นอนดีวาย
โอ้โห
โอ้ เปิดร้านส้มตำได้แล้ว
ปาปายาอีกแล้ว
<laughs> เหลือแค่ปลาลาเอ้ยโอฟุต
อุ้ย มาแล้ว
เยี่ยม มาแล้วระดับดีวาย
มาแล้ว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 ดีวายโซฟุตดีวายไป let's go ไปกันต่อ
ต้นไม้วิญญาณมาแล้ว
ใจชื้นและใจชื้น ขอ curse fruit ได้ไหม โอ้โห พี่ชายคะ
มาล่าโก
เอาอีก โอ้ ดวงไม่มีเลยว่ะ
ปาปายา
ปายา
ปาป้ายอ่ะ โอ้โห สวนมะละกอ
ปายา
รู้แล้วค่ะว่าเป็นแม่ค้าขายส้มตำไม่ต้องให้แบบต้นมะละกอมาเยอะขนาดนี้ก็ได้เนาะ ไป หมดยัง โอ้โห
ปาปายา
มาอีกแล้ว
<laughs> มา <laughs> อีกต้นเนี่ยเปิดบริษัทส้มตำเลย
โอ้โห
<laughs>
โหยหาความรักความเมตตา เลขสองแพ็คสุดท้าย let's go
ไปรอบนี้เลี้ยงลิง
ไปยากเลย
ป่าป่ายาป่าป่ายา
<laughs>
มันมีเยอะแล้วค่ะแหกตาดูค่ะ มันมีเยอะแล้วค่ะพี่
อันไม้ไม่โดนเสมอ
ดีไว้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 กล้วย
นี่ไง เลี้ยงลิง
ไปเปิดสวนสัตว์เลย เปิดคาเฟ่บ้านลิงอ่ะเผื่ออะไรดีขึ้น <laughs>
5,000 Robux
เย้
เราไปปลูกกันเลยดีกว่าทุกคน ปลูกให้ช้ำใจเล่นๆกันดีกว่ากับราคาที่เสียไปประมาณ 5,000 โรบัคนะผม
กู
รดน้ำด้วยน้ำตากันค่ะ สรุปผลการสุ่มเมล็ดภายในวันนี้นะคะจำนวนแพ็คที่ซื้อไป 3 แพ็คประกอบไปด้วย Premium Seed Pack จำนวน 1 แพ็คและ Exotic Seed Pack จำนวน 2 แพ็คแต่ละแพ็คมีราคา 1,699 โรบัคซื้อเป็นจำนวน 3 แพ็ครวมทั้งสิ้น 5,097 โรบัคเมล็ดที่ได้รับจาก Premium Seed Pack ประกอบไปด้วย ทุเรียนจำนวน 3 เมล็ด Super Seed Cranberry จำนวน 1 เมล็ด เครนเบอร์รี่ธรรมดาจำนวน 5 เมล็ด และมะเขือม่วงจำนวน 2 เมล็ด และเมล็ดที่ได้รับจาก Exotic Seed Pack ประกอบไปด้วย กล้วยจำนวน 6 เมล็ด มะละกอจำนวน 9 เมล็ด เสาวรสจำนวน 4 เมล็ด และโซฟุตจำนวน 1 เมล็ด สรุปแล้วทั้งหมดเกลือค่ะ หมดหวังแล้วค่ะกับดอกบัวและต้นไม้กินแมลงมันไม่มีวันออกเลยใช่ไหม และก่อนจากกันไปป้าแดงขออนุญาตฝากร้านเสื้อผ้าโรบอคสไตล์ไทยๆด้วยนะคะ จัดทำโดยฝีมือป้าแดงเอง ราคามิจฉาชีพเพียง 5 โรบัคเท่านั้นค่ะ ถูกกว่านี้ก็แจกฟรีแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ